สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมแม็กกี้เจียโรธไทยพงศกุลครับกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวแบบฟินฟินอินกับวิถีชุมชน ผ่าน สิบห้า เส้นทางท่องเที่ยวทั่วไทยในทุกภูมิภาคครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์บุกถิ่นไดโนเสาร์ แต่จะเจอตัวจริงไหมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์ครับ เพราะที่นี่ครับเขาบอกว่าเขามีไดโนเสาร์ตัวจริงเลยจริง ๆ เลยครับ และที่นี่ก็ติดหนึ่งในสิบของชุมชนต้นแบบในโครงการ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีไปเที่ยวกันเลยครับ
ชาวบ้านโนนบุรีรอต้อนรับหนุ่มแม็กกี้อย่างอบอุ่น แต่ก็ไม่ลืมที่จะทำตามมาตรการรักษาสุขอนามัยด้วยครับ ชุมชนแห่งนี้เพิ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยอพยพชาวบ้านขึ้นมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเพราะการสร้างเขื่อนลำปาวครับ ทางการได้จัดสรรที่ดินให้ชาวบ้านเป็นล็อกๆ โดยก่อสร้างเป็นห้องแถวไม้ชั้นเดียว ซึ่งแม้จะมีอายุกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ห้องแถวไม้หลายหลังก็ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี และทุกวันนี้ถนนสายหลักของบ้านโนนบุรีเรียกว่าไดโนโรด ซึ่งก็เป็นการนำวิถีความเป็นมาของชุมชนกับการขุดค้นพบซากไดโนเสาร์ที่ภูกุ้มข้าว มาผูกเป็นเรื่องราวการท่องเที่ยวชุมชนได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
เจ็ดการขุดค้น ซากกระดูกไดโนเสาร์จนเกิดพิพิธภัณฑ์สิรินธรในปี สี่สิบสอง นะคะ ถึงแม้จะมีพิพิธภัณฑ์นั้น แต่ชาวชุมชนของเราก็ยังถือว่ายังไม่ได้รับประโยชน์จากการที่เกิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นนะคะ ดังนั้น ก็เลยมีผู้รู้แล้วก็ ชาวชุมชน ช่วยกันระดมความคิดว่าทำยังไงเราถึงจะเกิดประโยชน์จากตรงนี้ หารายได้จากตรงนี้ เพราะว่า มันน่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้ชาวชุมชนเราได้นะคะ ก็เลย เรามาสร้าง ในเมื่อเรามีพิพิธภัณฑ์
ครับ
ไดโนเสาร์
ครับ
พิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้ว
ครับ
เราก็มาทำให้เกิดชุมชนที่มีสัญลักษณ์คือไดโนเสาร์
อืม
แล้วก็ทำสินค้าทุกอย่างตอกย้ำเป็นไดโนเสาร์เช่น
ครับ
ถนนไดโนโรด
อ๋อ ที่เราเพิ่งผ่านมาใช่ไหมฮะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ชมพู่พูดถึงไดโนเสาร์ไดโนไดโนมาตลอดแล้ว
ค่ะ
ผมมีคำถามพี่ชมพู่
ค่ะ
ว่าไดโนเสาร์ตัวไหนที่น่ารักที่สุดที่พี่ชมพู่อะแล้วก็น่ารักเท่าพี่ชมพู่น่ารักกว่าพี่ชมพู่นี่ไหม
มีค่ะ
ตัวไหนครับพี่ตัวไหน
มีค่ะ ตัวสีชมพูที่อยู่ไดโนโรดนะคะ
โอ้
ไหนๆก็มาเยือนถิ่นไดโนเสาร์แล้วหนุ่มแม็กกี้ของเราขอแวะไปทักทายเจ้าถิ่นหน่อยครับ และที่ที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวของเจ้าสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ คงไม่มีที่ไหนจะเหมาะเท่าที่นี่ครับ ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวหรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนั่นเอง
ผมครับจะพามารู้จักเพื่อนเก่าผมครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนั่นก็คือไดโนเสาร์
สยามไทยละนัดอีสานเอ็นซิดมวนหลายสุดฤทธิ์สุดเทตัวเบิ่มข้อยาวใจดีผู้เวียงก็สลัดสิลิ้นท่อนเนสยามโมสลัด
เริ่มต้นของการค้นพบนะฮะไดโนเสาร์มันมีความเป็นมายังไงครับ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะคะเรามีการขุดค้นพบที่อาคารขุดค้นไดโนเสาร์เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อย่างเป็นระบบนะคะในช่วงนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งเราเจอประมาณ หก ตัว แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เราเจอเพิ่มอีกณปัจจุบันนี้เราเจอทั้งหมด
ครับ
เจ็ด ตัวกระดูก
เจ็ดตัว
ใช่ค่ะ กระดูกมากกว่า
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นและน่าภาคภูมิใจมาก
ครับ
เราเจอไดโนเสาร์ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โห
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตัวนั้นเป็นไดโนเสาร์ใจดี มีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชูให้อ่าเล่าเลยครับผมนี่ฮะ
หน้าตาประมาณหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะเป็นลักษณะไดโนเสาร์คอยาว
อ๋อครับ
หางยาว เดินสี่ขา
ทานพืช
กินพืชเป็นอาหารค่ะ
กินพืชเป็นอาหารอ่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อครับ
และลักษณะนอนตายของเขาจะเป็นลักษณะนอนคว่ำนะคะ มีหางตวัดพาดผ่านกลางลำตัวไม่เจอแค่กะโหลกศีรษะและก็กระดูกต้นคอบางชิ้นเท่านั้นค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ นี่เล่าไปเรื่อยๆครับ อ๋อ นี่ใช่ไหมฮะ นอนอย่างนี้เลยอะก็คือสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ใช่ค่ะ สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะพิพิธภัณฑ์สิรินธรนี้นะคะ
ครับ
จะมีนิทรรศการแบ่งออกเป็นโซนซึ่งมีทั้งหมดแปด
ครับ อืม
โซนด้วยกันค่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่การกำเนิดโลกของเราไปเรียนรู้ว่าโลกกำเนิดขึ้นได้อย่างไร เข้าสู่เมื่อชีวิตแรกปรากฏเข้าสู่มหายุคพาลีโอโซอิกมหายุคของสิ่งมีชีวิตสมัยโบราณว่าเกิดจากน้ำขึ้นบกพัฒนาการอย่างไร
ครับ ครับ โอ้ อืม โอ้โห
แล้วก็ไปเจอเรื่องราวของไดโนเสาร์ มหายุคมีโซโซอิกไดโนเสาร์
ครับ
และก็สัตว์เลื้อยค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของไดโนเสาร์ โดยเฉพาะเด็กๆฮะ โดยเล็กหลานผมเนี่ยชอบมาก
ค่ะ
เขาคือแบบไอดอลเลยอ่ะ ไม่ชอบอย่างอื่นนะ แต่ชอบไดโนเสาร์มาก
ค่ะ
เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์จะเรียนรู้ได้ตั้งแต่ เกิดกำเนิดได้มายังไงจนแบบว่าเจอซากไดโนเสาร์ที่ไหนแล้วตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรแต่มีอยู่ตัวหนึ่งผมเห็นมารับแขกแล้วผมกลัวมากตัวนี้
กำเนิดโลก ค่ะ ไดโนเสาร์ ค่ะ อ๋อ
ทำไมเขาชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้มีชื่อว่าสยามโมไทรนัสอีสานเอนซิสนะคะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อซึ่งอายุราวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีเกิดในช่วงครีเทเชียตอนต้นค่ะ
ครับผม โอ้โห
สำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้เราเจอหลายจังหวัดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีสกลนครแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ซากไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบในประเทศไทยส่วนใหญ่อยู่ทางภาคอีสานครับ และที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรแห่งนี้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เพลิดเพลินไม่มีเบื่อเลยแหละครับ ค่าเข้าชมก็ถูกมาก เด็กอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปีเพียงคนละ สิบบาท ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีครับ
อยากชวนเธอมาดู อยากจะชวนเธอมาฟิน เชิญมาเที่ยวกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์
ถึงตอนนี้ไดโนเสาร์ได้กลายเป็นเรื่องราวผูกพันกับชาวบ้านโนนบุรีจนแยกไม่ออกแล้วล่ะครับ มาเที่ยวที่นี่หนุ่มแม็กกี้ก็เลยได้พบเจอเจ้าตัวโตสายพันธุ์ต่างๆอยู่ทั่วไปหมด เรียกว่าไปทางไหนก็หนีเจ้าไดโน่ไม่พ้นเลยล่ะครับ
วันนี้พี่แหม่มจะสอนผมทำอะไรครับ
ทำสมุนไพรไดโนหอมค่ะ
ไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะ
มาเมืองไดโนเสาร์ก็ต้องว่าไดโนเสาร์สิคะ
โอ้โหทุกอย่างเป็นไดโนเสาร์ไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะผมจะเริ่มจากยังไงเอ่ยอ่า
อ่าเราต้องวาดภาพไดโนเสาร์เพื่อสร้าง story ลงในผืนผ้าก่อนนะคะ
ในในนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมเกรงว่าถ้าจะให้ผมวาดไดโนเสาร์มันมีหลายพันธุ์ผมกลัวว่าวาดออกมามันจะเป็นจิ้งจกหรือว่าจะเป็น เป็นจระเข้ดีครับทำไงดีอะ
น่าจะสวยอยู่นะคะเพราะไปพิพิธภัณฑ์มาแล้ว
โอ้โหคุณแหม่มเจ๋งมากเลยเอาวาดตัดลงเลยใช่ไหมครับเอาเลยครับ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ยังไงดีเนี่ย
มีแบบให้ดูค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
มีแบบดูเอาลอกเลยได้ไหมครับอย่างเงี้ยอ่าอ่าลองดูนะครับ
ได้ค่ะได้
มา เสร็จแล้วครับไดโนของผมนะ
เห็นท่าทางกระโดกกระเดกแบบนี้หนุ่มแม็กกี้ก็ทำงานเย็บปักถักร้อยได้ไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จครับ พอได้เป็นผ้าชิ้นเล็กๆที่ปักรูปไดโนเสาร์แล้วยังต้องเอามายัดไส้สมุนไพรหอมอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
คุณแหม่มครับ
โอเค
ในนี้ครับสมุนไพรที่หอมๆนะจะยัดใส่ตัวไดโนนะฮะมันมีอะไรอยู่บ้างครับ
ก็จะมีว่านไพลนะคะว่านไพลตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ใบเตยหอมค่ะ
อืมใบเตยหอมอันไหนครับผมอยากเห็น
และ อันนี้อันนี้ใบเตยหอมค่ะ
โอ้ยหอมจริงป่ะผมอยากรู้นะขออนุญาตนะฮะ อืมหอมจริงครับ
อ่าพวกนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะค่ะ
<laughs> ครับผมอืม
พอเราได้เสร็จแล้วเราก็มาหั่นแล้วก็อบแห้ง
ครับ
อบอบกับพิมพ์เสนการบูนไว้สักหนึ่งคืนนะคะ
หนึ่งคืน
แล้วค่ะแล้วก็ถึงจะเอามาทำเป็นลูกประคบแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะลูกประคบแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเนี่ยอย่างนี้หรือว่าลูกหอมก็ได้ค่ะ
อืม อืมแก้เมื่อยนะครับอืม
ค่ะ
เยี่ยมจังเลย
ลูกหอมเนี่ยค่ะลูกหอมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ อ๋อลูกหอมเป็นแบบนี้น่ารัก
ค่ะที่เราจะทำเราจะทำแบบนี้ค่ะ
เอาไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้ในรถก็ได้นะครับที่ไหนที่เราอยากให้แบบว่ามันกลิ่นมันอ่าฮะครับผม
ในรถตู้เสื้อผ้าก็ได้ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะของผมเสร็จแล้วครับพี่
ค่ะโอเค
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งเนียนครับ
ไม่ต้องทำแล้วผมผมเสร็จแล้ว
มาถึงขั้นนี้แล้วยังไงก็ต้องทำให้เสร็จสิครับ
นี่ไง ผมทำเสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาจะออกมาเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับผมนะอันนี้คือขายกันอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีมีแบบว่าขายข้างนอกไหมอันเท่าไหร่ผมอยากรู้
มีทางขายขายทางออนไลน์ด้วยนะคะ
มีด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ชิ้นละหกสิบเก้าบาทค่ะแต่ถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วทำ
ครับ
ดี ไอ วาย กับเราเนี่ยเราจะให้คิดให้ชิ้นละห้าสิบบาท
โอ
แต่อุปก้รณ์เราจะให้แต่เขาก็จะได้ไดโนเสาร์ของเขากลับไปด้วยค่ะ
กลับปรับไปด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือของ
อาของโรงเรียนผู้สูงวัยค่ะนักเรียนโรงเรียนผู้สูงวัยแล้วก็นักเรียนอของเยาวชนค่ะ
นักเรียน โรงเรียนผู้สูงวัย ครับอืมเรียกได้ว่านะสร้างรายได้ให้กับนักเรียนชุมชนก็ว่าได้เลยนะครับของสหัสขันธ์นะครับผม
ชุมชนค่ะ ค่ะไพรไดโนหอมค่ะ
สมุนไพรไดโนหอม
ค่ะ
หลังการสร้างเขื่อนลำปาวนอกจากชาวบ้านจะมีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรแล้วยังเป็นแหล่งประมงที่สำคัญของชุมชนรอบๆอ่างเก็บน้ำด้วยครับ และทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อนั่นคือส้มปลาฟักหรือส้มปลาตอง ซึ่งวันนี้หนุ่มแม็กกี้ของเราบุกมาถึงแหล่งผลิตเจ้าใหญ่ของบ้านโนนบุรีเลยล่ะครับ
ส้มปลาตองทำยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยเหรอวันนี้ดูจากถุงมือผมครับคุณหมอแม็กกี้พร้อมที่จะขยำนะครับปลาแล้วมาถึงพระเอกของเราก่อนแนะนำก่อนครับผมอันนี้คือปลาอะไร
อันนี้ อันนี้คือเนื้อปลานวลจันทร์ผสมด้วยเนื้อปลาตอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งเราจับมาจากนี่เขื่อนลำปาวเลยใช่ไหม
บดละเอียดเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะจากเขื่อนลำปาวค่ะ
แล้วมันทำยังไงถอดเกล็ดเหรอแล้วก็ผ่าผ่าอะไรกันแยกไส้ออกใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะถอดเกล็ดควักไส้แล้วก็ลอกหนังเอาแต่เนื้อค่ะบดละเอียดค่ะ
กรอกไส้ โอ้นะครับผมนะฮะอ่ะจากตรงนี้แล้วนะพระเอกเราไปแล้วครับมาถึงอันไหนอันนี้คืออะไรผมผมงงทำไมต้องมีข้าวด้วย
ข้าว ข้าวจะทำให้เนื้อปลาเกิดความเปรี้ยวค่ะอันนี้คือข้าวเหนียวที่ล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระเทียมค่ะที่ปอกเปลือกแล้วก็บดละเอียดค่ะ
อืม โอ้นะครับมาถึงอันนี้แหละนั่นคืออะไร
เกลือค่ะที่นี่เราจะใช้เกลือไอโอดีนค่ะ
เกลือไอโอดีนนะครับผมนะเอาละนะครับส่วนผสมเครื่องปรุงแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วครับมีไม่กี่อย่างเองวันนี้ในฐานะที่หมอแม็กกี้มาแล้วจะให้ผมทำอะไรกับปลาครับ
ค่ะ นวดปลาก่อนค่ะ
พี่ช่วยทำให้ดูหน่อยตั้งแต่เกิดมาผมบอกเลยผมไม่เคยทำเลยอ่ะพี่ภาวนีช่วยทำให้ดูหน่อยครับ พี่พี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ปั้นค่ะ
ปั้นเพื่อจะเอาไปห่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก้อนหนึ่งอ่ะมันมันมันต้องขนาดไหนอะครับ
ห้าสิบกรัมค่ะ
พี่ปั้นแม่นขนาดนี้แล้วไม่มีตาชั่งเหรอ
ไม่ค่ะ แต่ก่อนขึ้นตาชั่งชั่งมาสิบแปดปีแล้วค่ะ
ว้าว อ่ะเดี๋ยวขอรอก่อนแป๊บนึง อ่ะลองดูถึงไหมห้าสิบกรัม
ไม่ค่ะ
ใหญ่ไป อ่ะผมไปเป็นคนห่อก็ได้มาสามอันแบบนี้นะแล้วก็เอาช้อนตักเพราะว่าแคทอ่านะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วไงต่อ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะช้าๆนะอ่ะปึ๊บแล้วไงต่อ
หมุนอีกค่ะ
หมุนอีกอันนึงปึ๊บ
ค่ะหมุนอีกนิดนึง
หมุนอีกนิดนึงให้มันแน่นอ่าแน่นอย่างนี้แล้วต้องไงต่อ
ก็ห่อค่ะข้างนี้ อืม
ใช้นิ้ว โอ้ต้องไปฝึก ต้องไปฝึกอีกสองปีเลยเนี่ย ยากอยู่ครับยากอยู่แล้วก็ใช้มีดทำไมหนังยางรัดก่อนปึ๊บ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 อ่า
ยางหนังยางรัดค่ะ กัดตัดค่ะ
ตัดเลยฮะ ตัดหนังยาง
ค่ะ ต้องค่ะ
นี่อย่างนี้ได้ไหมสวยไหมหรือไง
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้วนะ
สรุปว่างานนี้หนุ่มแม็กกี้ขอเป็นลูกค้าดีกว่าเป็นคนทำนะครับ แหนมปลาส้มเป็นสินค้าขายดีทำแทบไม่ทันเลยล่ะครับ ราคาจำหน่ายแพ็คละหนึ่งร้อยบาทมียี่สิบสองห่อสามารถเก็บในตู้เย็นได้หลายวันใครสนใจก็สั่งซื้อจากร้านแม่แดงปลาส้มบ้านโนนบุรีได้เลยครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวยังเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้โดยเฉพาะบรรยากาศยามเย็นแดดร่มรำไรใครจะมารับลมชมวิวแบบชิลๆที่สะพานเทพสุดา หรือมาปั่นจักรยานวิ่งออกกำลังกายที่นี่ก็เหมาะมากครับ เพราะสะพานเทพสุดามีความยาวกว่าสองกิโลเมตร และจัดเป็นสะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แบบนี้ถูกใจหนุ่มแม็กกี้สาย healthy มากๆครับ
เสียดายเสียดายเวลา น้อยนิด
ครับ
ที่จริงของเราถ้าถ้าจะให้โอเคในพื้นที่นี่คือสามวันสองคืน
อ๋อถึงจะพอกำลังพอเหมาะใช่ไหมอ๋อ
ถึงจะโอเคพอเหมาะฮะสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
จะได้รู้ว่าของเราเป็นยังไงอำเภอสหันเป็นยังไง
ครับ
จะพาไปเที่ยวทางน้ำนั่งเรือ เที่ยววัดอะไรต่าง
หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหนุ่มแม็กกี้ยังพาคุณผู้ชมขึ้นมาไหว้พระ ที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ครับ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของพระพรหมภูมิปาโลพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่สีขาว ที่จัดสร้างขึ้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านโนนบุรีเมื่อครั้งที่อพยพมาตั้งชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเองครับ จากบนวัดภูสิงห์เราจะสามารถมองลงไปเห็นบรรยากาศยามค่ำคืนของชุมชนบ้านโนนบุรี สะพานเทพสุดา และบันไดทางขึ้นวัดที่ประดับไฟไว้อย่างสวยงาม รวมทั้งพื้นที่ด้านบนที่หากมองจากมุมสูง จะเห็นวงกลมสองวงเป็นเลขแปดด้วยครับ ค่ำคืนที่บ้านโนนบุรีชาวบ้านที่นี่ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมื้อค่ำแบบอีสานที่เรียกว่าพาแลงครับ แต่ไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่กิจกรรมซึ่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของบ้านโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์หาที่ไหนไม่ได้นั่นคือรำวงของก้าครับ
เที่ยวสัสขันธ์สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลย
ทำไงครับ
ของนักท่องเที่ยวก็คือการเต้นของก้า
ฟังไพเราะก็เพราะดี เอ้า ฟังไพเราะก็เพราะดีแม่คนนี้ลำคู่กับใคร
มันคือการเต้นไม่ในแบบฉบับไทยเหรอฮะเหมือนเมืองนอกเลยหรือยังไงฮะ
ครับจริงๆแล้วตัวของก้าเองนี่ถูกประยุกต์มาจากการเต้นของลาตินอเมริกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองจอมพลป.พิบูลสงครามนี่อยากจะให้ชีวิตของคนในพื้นถิ่นนี้รู้สึกจะยากลำบากทุกยากเหลือเกินก็อยากจะให้มีความสุขโดยนำลำบงเข้ามาให้
ครับ ครับ
ชาวบ้านได้มีโอกาสได้ร่วมสนุกกิจกรรมกัน
ครับ ครับ
และประกอบกับช่วงนั้นจะมีฐานทัพจากอเมริกันมาตั้งอยู่ในภาคอีสาน
ครับ
ก็เกิดการนำเอาวัฒนธรรมของฝรั่งมาเป็นการเต้นคองก้าเต้นอะไรต่างๆเข้ามานะครับแล้วนำเนื้อเพลงของอีสานนี่แหละใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นเนื้อเพลงตรงนี้จะเป็นการล้อเลียนก็ใช่เป็นการสร้างความสนุกผูกพันความเป็นกันเองกับชาวต่างชาติก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเต้นของสัสขันธ์จะมีการเต้นอยู่สามจังหวะ
ครับ ครับ อืม ครับอืม ครับ
จังหวะแรกเรียกว่าจังหวะลำวงธรรมดาหรือจังหวะนายอำเภอ
ครับ
ไปแล้วก็ไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อย สวรรค์
ปกติเราจะเชิญนายอำเภอออกเปิดงานแล้วนี่
อ๋อนั่นน่ะดิฮะ
จังหวะที่สองคือจังหวะแซมบ้า
โลกนี้ไม่มีเรื่องจริงเขาว่าผู้หญิงมีมัญญามากมาย ชอบว่าแต่พี่ขาลาย
เริ่มออกด้วยเท้าแล้วเริ่มเคลื่อนแบบลาตินอเมริกันแล้วแล้วจังหวะที่สามคือจังหวะคองก้าเป็นจังหวะสุดท้ายที่จะฝากให้นักท่องเที่ยวทุกคนมาแล้วคิดถึงเรากลับไปแล้วอยากมาเต้นคองก้าที่เรา
ครับ อ๋อ
ได้เห็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายวัยเคยหนุ่มเคยสาวออกมาวาดลวดลายโชว์สเต็ปแบบนี้ นักท่องเที่ยวอย่างหนุ่มแม็กกี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าละครับ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่นอกจากจะสร้างรอยยิ้มความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวแล้ว ยังบ่งบอกถึงดีกรีความสุขของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ไม่จริงเหมือนหญิงลืมชายรักจะต้องกลับกลาย
ที่บ้านโนนบุรีมีสิ่งดีๆที่ควรค่ากับการมาเที่ยวชมมากมายจริงๆครับ มาเที่ยวที่นี่ทั้งได้สัมผัสวิถีชุมชน ผู้คนที่มีรอยยิ้มน่ารัก รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความงดงาม ได้มาชมอุโบสถหลังงามอลังการของวัดพุทธนิมิตภูข้าว ที่สร้างขึ้นด้วยไม้ที่จมน้ำอยู่ใต้เขื่อนลำปาว แกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติและทศชาติชาดกอย่างวิจิตรการตา บ่งบอกถึงศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนา รวมทั้งได้มากราบพระพุทธไสยาสน์ที่มีตำนานเก่าแก่นับพันปียุคเดียวกับพระธาตุพนมเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมที่สนใจจะมาเที่ยวชุมชนบ้านโนนบุรี สามารถเดินทางมาไม่ยากครับ จากตัวเมืองกาฬสินธุ์ใช้ทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด มุ่งหน้ามาทางอำเภอสหัสขันธ์ระยะทางประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร และถ้าจะให้ดีติดต่อมาทางเพจสหัสขันธ์ไดโนโรดก่อน ชาวบ้านจะได้เตรียมกิจกรรมท่องเที่ยวไว้รอต้อนรับให้เต็มที่ครับ
และที่ข้างหลังผมนี่นะครับเป็นบันไดที่จะเดินขึ้นไปกราบสักการะที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ที่บ้านโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนอกเหนือจากที่นี่วิถีชุมชนน่ารักน่ารักพ่อแก่แม่เฒ่านะฮะจะสอนผมเต้นคองก้าแบบนี้แล้วนะครับมันมันและมันฟินเหลือเกินครับรวมถึงตามหาเพื่อนเก่าของผมด้วยนั่นก็คือเจ้าไดโนเสาร์นั่นเองอยากจะเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่นะครับบ้านโนนบุรีส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาของท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมแล้วนะครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าจะผมจะพาไปฟินไปกินที่ไหนนะครับต้องติดตามครับวันนี้แม็กกี้จีโรสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาเที่ยวกาฬสินธุ์เยือนถิ่นไดโนเสาร์มาเถอะพวกเรามาเที่ยวเมืองยุคหิน